ภาวะที่เปลี่ยนไปเมื่อตั้งครรภ์ 2 เดือน ภาวะที่เปลี่ยนไปเมื่อเริ่มตั้งครรภ์ได้ สอง เดือน มาเตรียมตัวดูอาการระหว่างเข้าสู่อาการตั้งครรภ์ 2 เดือนว่าอาการนั้นจะเป็นอย่างไร มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายในจุดไหน และทารกภายในครรภ์มีการพัฒนาการอย่างไร ซึ่งเราจะมาสังเกตอาการเปลี่ยนแปลงต่างๆทางด้านร่างกายของคุณแม่ และให้คุณแม่เตรียมรับมือกับอาการที่จะเกิดขึ้น ซึ่งอาการการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย สอง เดือนนั้นมีอะไรบ้างดังต่อไปนี้ การเปลี่ยนแปลงเมื่อเข้าสู่การตั้งครรภ์ 2 เดือน ในช่วงเดือนที่สองภายในร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก โดยเฉพาะอาการวิงเวียนศีรษะ อยากอาเจียนตลอด ต่อมการรับรส รับสัมผัสทางกลิ่นทำงานผิดปกติ ทำให้เหม็นไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง ในบางรายอาจจะมีเรื่องภาวะทางอารมณ์ร่วมด้วย อาการเช่นนี้เรียกว่าการแพ้ท้อง โดยส่วนมากแล้วคุณแม่ตั้งครรภ์ท้องแรกมักจะแพ้ท้องแต่ความรุนแรงนั้นอาจจะมากน้อยต่างกันไปตามฮอร์โมนของแต่ละคน ฉะนั้นคนรอบข้างอาจจะทำความเข้าใจถึงอารมณ์ที่แปรปรวนอยู่ตลอดเวลาด้วย ในส่วนของร่างกายภายนอกนั้นอาจจะมีอาการคันและเจ็บเต้านมเป็นระยะระยะ ข้อควรรู้ คุณแม่สามารถบรรเทาอาการแพ้ท้องได้ด้วยการไม่ใช้น้ำหอมกลิ่นต่างๆ เพราะในช่วงนี้มีน้ำหอมที่คุณแม่ชอบก็จะรู้สึกไม่ชอบเกลียดน้ำหอม เพราะจะทำให้เกิดอาการอาเจียนได้ และมีอีกหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นอาหารควรทานอาหารที่มีกลิ่นอ่อนๆ นำมาเพื่อรับประทานเพียงอย่างเดียว และการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของคุณแม่ควรที่จะมีอารมณ์ที่แจ่มใสในช่วงนี้ เพราะว่าการมีอารมณ์ที่ไม่ดีร่วมด้วยจะก่อให้เกิดความเครียดและจะส่งผลไปต่อตัวเด็กทารก ดังนั้นควรมีจิตใจที่ดีเข้าไว้ และไม่ควรอย่างยิ่งที่จะไม่รับประทานอาหารเพราะกลัวแพ้ท้อง ในช่วงนี้จะมีอาการอาเจียนบ่อยมาก คุณแม่ควรที่จะบรรเทาตัวเองด้วยการรับประทานอาหารเข้าไปให้ครบห้าหมู่ เพื่อซ่อมแซมสมดุลร่างกายที่ขาดหายไป